นี่ตัวหนึงเอ้า
ไงวะ
เฮ้ย นั่นตัวหนึงเฮ้ยนี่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 พี่น้องโอ้ย เฮ็ดจังไดบ่นี่ก็อยากได้อยู่เด้แต่ว่าผมบ่ได้เอาหยังมาเลยครับพี่น้องเบอร์3อยู่ใกล้ผมอุ้ย4ตัว5ตัว กำลังเบิดอยู่นี่ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับพี่น้อง ครับ หลังจากฝนตกแห้งพี่น้องฝนตกแห้งบัดนี้ น้ำก็อาจจะท่วมห้องผมจังหน่อยแน่บัดนี้ก็มีกบมาครับพี่น้อง มีกบมาคือว่าบายหัวเลยครับ บายหัวได้ คือว่าเชื่องมากครับกบธรรมชาติครับ กบธรรมชาติมันมา คล้ายๆว่าฝนแห้งลมแห้งปุ๊บมันกระโดดมา คือมาข้างห้องผมนะ ในพื้นที่ผมก็มีกบครับธรรมชาติหลายอยู่ครับแต่ว่าผมบ่เฮ็ดครับก็เลี้ยงไว้เบิ่งครับพี่น้องมีก็ให้กิน บางทีกับผมก็โยนใส่เดือนให้กินแน่ยังให้กินแน่มันก็เลยนั่นนะแต่ว่าตัวนี้ผมเคยเห็นครับพี่น้องหมาใหม่ ไอ้มือที่ให้กินมันออกสีเหลืองๆครับสีเหลืองก็คล้ายกบเลี้ยงครับแต่ว่าตัวนี้สีดำพี่น้องสีดำครับตัวนี้ผมก็อยู่กับทอมผมครับพี่น้อง มีเสียงอึ่งห้อง อึ่งห้องพร้อมได้ยินปะ นี่ไม่ใช่อึ่งห้องพร้อม วันนี้ผมจะพาพี่น้องไปเบิ่งป่าครับอาจจะมีปลาเบือนเนาะ อย่างเช่นปลาคอปลาหมอพี่น้องเนาะมีสองอย่างขนาดที่เบือน มันมักเบือนปลาคอปลาหมอปลาดุกเนาะสามอย่างที่เบือนเนาะ นอกจากนั้นก็คงจะเบือนบ่ได้ดอก นอกจากน้ำท่วมหลังจะไปได้ครับพวกปลานิลปลาตะเพียนเนี่ย น้ำท่วมหลังจะไปได้ครับกันน้ำท่วมหลังไปบ่ได้ครับ ไปครับพี่น้องเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งครับอาจจะมืดหน่อยเด้อพี่น้องเด้อผมก็จะมีไฟฉายทั้งหัวนี่ กับทั้งอันนี้ซอยกันครับแล้วก็จะมีลมอาจจะไปถือไปครับพี่น้องฝนเสาเนี่ยล่ะ แต่ฝนก็ลิ้นๆอยู่ลิ้นบ่แห้งดอก ไปครับ อุปกรณ์พร้อมครับไปพาพี่น้องไปเบิ่งครับ ว่าจะมีหยัง ให้เฮาจับให้เฮาลุ้นกันบ่พี่น้อง ป่าห้องแห้งพี่น้อง ไปตะไปบ่บัดนี้พี่น้องเอ้ย ห้องแห้งมากเลย มองนี้ เป็นน้ำไหลเข้ามาครับพี่น้อง น้ำไหลเข้ามา ในบ่อครับพี่น้อง น้ำไหล ออกมาจากท่อครับลงบ่อ ปกติปลาหมอจะเบือนครับฝนตกนั่นน่ะเด้อตัวนึงนั่นน่ะนั่นนั่น นี่พี่น้อง นี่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  เดี๋ยวจะจับกันพี่น้อง จับกันเด้อครับ มืดพี่น้องมืดครับ ไฟผมมัน ระบบอันสัมผัสครับพี่น้องก็เลยดับไปหน่อย นะจับกัน นี่ หนึ่งแต้มพี่น้อง หนึ่งแต้มละ โอ้ นี่แต่ปลาไผ่พี่น้อง ตกกลมย่างเอาครับ โอ้ ลมมันแห้งครับพี่น้องพัดกอไผ่เห็นลมมา ขวางทางเหมือนเลยครับเนี่ย ลมแห้งครับพี่น้อง พาพี่น้องไปเบิ่งเรื่อยๆครับ พี่น้องครับ โอ้โหมันพอตายอย่างนี้ โอ้ยกบพี่น้อง กบพี่น้องกบ กบกบใหญ่กบใหญ่กบใหญ่ อุ้ย ตัวบักใหญ่เลยพี่น้อง นี่แหละครับที่ว่าผมว่ากบเหลืองครับ ไข่กบเหลืองเนี่ยมันจะ เป็นกบประมาณกบอันคล้ายๆว่ากบเลี้ยงบ่ นี่สีเหลืองๆสิ แต่ว่าผมจะบ่เฮ็ดครับพี่น้อง ผมจะบ่เอาครับเพราะกบอยู่กรุงเทพเขามาอาศัยเขาอยู่ครับพี่น้องมันก็หาเบิ่งยากครับพี่น้องเนาะในกรุงเทพเนาะ เขตบางขุนเทียนครับพี่น้อง เอาชีวิตรอดได้เด้อ งูก็หลายตรงนั้นก็ท้องก็หลายพี่น้อง เอา ผมจะบ่เฮ็ดเด้อพี่น้องเด้อ ให้เขาไปไข่ ไป คุยต่อพี่น้อง อันนี้บริเวณบ่อผมเนาะพี่น้องเนาะ บ่อปลาผมเนาะผมจะพาพี่น้องมาเบิ่ง ว่ามีปลาขึ้นบ่นี่ปลาเข็งอยู่พี่น้อง ปลาเข็งอยู่ในบ่อพี่น้องบ่ทันออกครับ พายเบิ่งไหนครับพี่น้อง ปกมาเด้อพี่น้องเด้อ พยายามใส่ความสว่างเต็มที่แล้วครับ นี่ปลาบืนเนาะ มันกำลังบืนอ่ะพี่น้อง มันกำลังบืนอยู่ นี่ <laughs> อันนี้ผมจะบ่จับเด้อพี่น้องเด้อขออนุญาตเด้อ เพราะมันอยู่ในของเจ้าของผมบ่จับครับผมหาแต่ภายนอก หาเฉพาะภายนอก กระโดดกระโดดกระโดดไปแล้ว กระโดดไปที่นี่พี่น้อง นั่นนั่นปลาคอปลาคอ ปลาคอปลาคอเห็นปะ เห็นปะปลาคอ นี่พี่น้อง อุ้ย อุ้ย สองตัวเลยพี่น้อง สามตัว สามตัวครับ อุ้ย นี่ เห็นไหมครับ หนึ่งสอง นี่ตัวสามนี่ตัวสามอยู่ใกล้ผมอุ้ย สี่ตัวห้าตัว มึงเนี่ยพี่น้อง ปลาหมอก็มีครับ ปลาหมอกำลังเกียก ปลาหมอเพียบเลย พุ่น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  พุ่นตัวหนึ่งปลาคอ พุ่นตัวหนึ่ง อู้ หลายครับพี่น้อง เดี๋ยว ไปเบิ่งเรื่อยๆครับ ก็หกแน่พี่น้องก็ระวังเอาครับย่างก็ระวังเอาเบิ่งซ้ายเบิ่งขวาให้ดี บ่มีนู่นปลาหมอปลาหมอปลาหมอ นี่จะพาเบิ่งสุดบ่อเลยพี่น้อง ระวังครับพี่น้องระวัง มันหกครับ ผมก็มาตัดหญ้าแล้วก็ มากั้นผ้าไว้ครับย่านปลาออกครับพี่น้อง ไปเบิ่งมุมพุ่นครับ หอดมุมพุ่นข้างใน มันจะมีมุมอยู่ครับผมกั้นไว้บางคำก็มี กั้นนี่ไม้เพอตรงเงินตัวทอง มาเห็ดของผมล่มหมดเลยครับ มีแต่ตัวใหญ่ ว่ามีปลาออกวะ บ่มีครับพี่น้อง บ่มีปลาออก เต็มนี่มีแต่ปลาเห็นปะ อุ้ยปลาช่อนใหญ่ ปลาช่อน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  อุ้ยปลาตัวนี้แม่ นี่เนาะ เห็นปะครับ ตัวบักใหญ่เลย วิ่ง คู่กันเลยพี่น้อง เห็นปะครับ เดี๋ยวผมจะซูมให้เบิ่งเด้อ เดี๋ยว อ้าวนั่น เห็นปะครับพี่น้อง ปลาช่อนสองตัว ปลาตัวปลาไหมพี่น้อง อีกตัวนึงนี่ อีกตัวนึงนี่เห็นหางแบบนี้ โอ้ยปลาช่อนหลายสิพี่น้อง เฮ็ดจังไดบ่นี่ก็อยากได้อยู่เด้แต่ว่าผมบ่ได้เอาหยังมาเลยครับพี่น้อง ผมมามือเปล่าเลยก็ถุงอย่างเดียวเลย สิจับก็สิจับบ่ได้ดอก ปาด แต่ละตัวพี่น้องเอ้ย นี่ตัวนึงจิบน้ำอยู่นี่ ขึ้นจิบน้ำครับ น้อยอย่าฟ้าออกจากบ่อกันเด้อให้อยู่นำกันเด้อ อุ้ย ขึ้นเต็มนี่น้อง ปุบปับปุบปับเลย เดี๋ยว นี่ปลาหมอตัวนึง ปลาหมอพี่น้องปลาหมอ อ้าว ฮะ เอาอยู่ซ้ำ ไปเลี้ยว ไปเลี้ยวพี่น้องว่าจะให้พี่น้องเมื่อใกล้ไปละ ดินเจ็บเลยพี่น้อง เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องไปเบิ้งครับ ไปเบิ้ง หม่องน้ำไหล มันจะมีน้ำหม่องนี้มันจะเป็นน้ำเป็นบวกนะพี่น้อง ปลาหมอชอบมาเขาอยู่ครับ ก็สั่นเด้อพี่น้องเด้อ ไปหอดหม่องผมจะเปิดให้เบิ้งนะพี่น้องเนาะ ไปยังครับเนี่ย
ปลาหมอ
ปลาหมอเนาะ ขออนุญาตได้ครับผม
ไว้
ปลาหมอ
จับปลาเบิร์น
ครับแมนแมน
เอาอย่าง
มันสิละมวนเลย
ไปอ๋อหายกันวะ
ครับครับครับ ขออนุญาตได้ครับ จ้างผมเบิ่งแน่กันนะ <laughs> ได้หลายบ่
เพื่อนนี่ จับม้อยมาก
ฮะ
ก็ สิบตัว ขึ้นมา
โอ้โอ้
เอง
ครับโอ้ได้หลายเติบไปจัง นี่บอกนี่หลายนี่ผมมาเบิ่งวางเย็นนี่นี่บอกนี่
อ๋อ
เต็มเลยมีแต่ปลาหมอ
นี่คือปลาหมอไง
ครับ
เพื่อนนี่ ว่างครับ
ฮะ
เพื่อนนี่ว่างครับเฮ้ยห้อยมา
อืม ตัวนึงตัวนึง
ว่างครับเมา โอเทหาจับมือ
ครับครับ
ว่าย
ออกแล้วออกไปแล้ว
ว่าย
เอาเสียบให้ถุงไป อ่ะ
ยังเอาไว้
เออ
ยังผมมียังกลับบ้านเถอะ
อ๋อ
ไปเอาอ๋องเยอะ
ครับครับ
ยังไม่เบิ่งเออ
พอดีครับไปฉายพี่น้องก็เลยพูดเปลกๆเลยพี่น้องเด้อ
ว้าย
เดี๋ยวให้อาเราจับเนาะผมก็จะบ่จับครับพี่น้องเดี๋ยวให้อาเราจับเอา
แป๊บเดียว
เบิ่งไอ้แล้วได้แล้วหลายได้เป็นโลเนาะโลกว่าเนาะ
รู้ตัว
ผมก็ได้ให้ถุงไอ้เราไปเนาะ ตัวนึงพี่น้องเนี่ยไปจับจับจับนี่ตัวนึง
มาเรื่อยมาเรื่อย มาเรื่อย
นี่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  ปั๊บนั่นปลาหมอบืน แต่ได้น้องมันผมว่ามันอยากไข่หมดเลยที่ผมว่า
เพื่อนนี่จะได้ ยัง
ยังสิ
เพื่อนนี่อยู่เดือนหนึ่ง ได้อยู่อีปูตัว
โอ
มีดนี่
้
ปั้นเอา
ครับ
ตัว3 นิ้ว4 นิ้ว
ครับครับ
ไปหมดตัว
ครับ ไปพี่น้องฟ้าอ้ายเราย่างหาตัวครับ เมื่อคืนนี่ผมว่ามันออกคักเลยเมื่อคืนนี่
ขอเยอะ
เมื่อคืน
เดือนหนึ่งป่าเต็มอยู่ เดินตัวตลาดนั่น
ครับ เดินตลาดนัดนะ โอ
เดือนหนึ่ง้
ครับครับครับ
ป่าเต็มเลย
ครับ
ป่าออก
ครับ
เดินไปไม่อะ
ครับ แต่มันหาก็ได้กินได้เนาะเฮาก็ได้เนาะ
แม่น
กันอยู่ซื้อก็จะบ่ได้กินดอกเนาะ <laughs> โอเคครับไอ้ครับเดี๋ยวผมก็ขอตัวกลับด้วยครับ
อ่า
ครับขอบคุณนะครับผม
อ๋อแค่นี้อ๋อเดิน
ครับ ครับครับครับหาไปเรื่อยครับหาไปเรื่อยก็ได้เองครับ
ปลาเบิร์นเนี่ย
ไปพี่น้องพาพี่น้องกลับแล้วบัดนี้ พอดีย่างว่าพ่ออ้ายเพิ่นกับกำลังจับปลาหมออยู่ก็เลย ขออนุญาตถ่ายครับแล้วก็ให้ ถูกมันไปครับนี่ไอ้ นี่ตัวนึง นี่ กำลังเบิดอยู่นี่
ของมาเรื่อยมันเบิร์นวะ
ครับครับมันขึ้นมาเรื่อยๆแล้วผมว่าจอบมันนี่ได้บ่หน่อยได้เนี่ย
ย่างไปย่างมาได้ โอ้ยได้หลายโอ้เหรอ
ทางมันทางป่าครับตรงนี้เนาะ
ทางป่าโอเค
ครับ ครับ
ย่างไปย่างมาไง
ครับ
เขาจะไปหมดอ่อนนี่
ครับ
เบิร์นนี่ เดินนี่
มันจะให้อ้ายเรากลับบ่ได้กลับจักเทื่อพี่น้องเอ้ยมันเบิดขึ้นเรื่อยๆแม่เนี่ยได้อีกแล้วเนี่ย ไม่อีกแล้วตัวนี้งามอยู่นี่ ตัวนี้อ้วนอยู่ดอกนี่ อ้วนอยู่ <laughs> บ่ได้กลับจักเทื่อไอ้มื้อนี้ <laughs> โอ้ยหลายแล้วนะ
อยู่ยางเรื่อย
นั่น นี่สองตัวเลยนี่สองตัวนี่นู่นตัวนึงมองเจ้าเหยียบนะนั่นมองปลายตีนนะ
บ่ เห็นอย่างละ
โอ้ยบ่ได้ไปใส่แล้วมื้อนี้
อีมาจับมออย่างเงี้ย
แม่นครับขึ้นจากบ่อนี่ล่ะก็จะลงน้ำนี่ นี่ตัวนึงเอ้า
ไม่ไงวะ
เฮ้ย นั่นตัวนึงเฮ้ยนี่พี่น้องโอ้ย ขึ้นมาหลายแต่บาดเนี่ย โอ้ยไอ้ไม่ต้องกลับแล้วมื้อเนี่ย
บ่อัพหรอกมันเตรียมก่อน
อยู่นี่ละเฝ้าอยู่นี่ละ วนพี่น้องอาจจะเวียนนายนะพี่น้องครับผมหันกล้องเร็วนะอยากเห็นปลานะ ให้พี่น้องเห็นปลาน้ำ ปลา
2 โล ปลาเอ็งหาว
พี่น้องครับ พุ่น สองตัวพี่น้อง โอ้ผมบอกลงบ่อคืนลง พอดีผมขับไปใช้ด้วยพี่น้องเด้อ ไปลงบ่อคืนเลยลงบ่อคืนเลยไปเลย ไปเลยสองตัวพี่น้องตัวใหญ่เลย ปลาค่อหลายพี่น้องอยู่บ่แต่ว่าผมตกบ่กินครับ อย่าเห่าพ่อดิลูก มานี่เร็วหาพ่อเร็ว เนี่ยน้ำมันไหลเข้ามาปลาจะออกพี่น้อง ปูก็มีตัวนี้ ปูนาพี่น้องเห็นปะ ปูนา ปูนา ครับพี่น้องพอดีตอนนี้ผมก็มาฮอดกระท่อมแล้วพี่น้องอาจจะมืดจังหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ นี่มองไหนอ่ะยังแจ้ง มองมีมองแจ้งดอกพี่น้องยามคืนดอก <laughs> มาฮอดกระท่อมแล้วครับพอดีครับบัดนี้ผมก็ไปย่างเบิ่งท้ายบ่อครับว่าจะมีปลาออกบ่ก็จะมีแน่ล่ะพี่น้องมันหาบ่ได้ดอกคำว่าปลาออกนะ ก็จะมีปลาคอปลาเข็งเนี่ยออกครับ ก็เลยเบิ่งขออนุญาตถ่ายให้เราจับปลาจังซี่นะแล้วก็แบ่งปลาให้เรานำที่ว่าผมจับได้ แล้วก็ ตัวเดียวล่ะเพราะว่าผมไม่ได้จับเอานะไปพ่อเพิ่นพอดีก็เลยบ่ได้จับครับให้เพิ่นจับเอาครับพี่น้อง ให้ถุงเพิ่นไปครับถุงใส่ปลาครับ เพิ่นจะถุงหิวมาก็เลยเอาถุงดีๆให้เราจังหน่อยให้เราได้ใส่หลายๆนะ อันนี้ผมไม่ได้อวดอ้างนะพี่น้องเด้อ ผมก็มีปลากินอยู่แล้วนะ บ่ผมก็มีอยู่ผมก็เลี้ยงปลาไว้อยู่ หลายอยู่พี่น้อง ตามพี่น้องเบิ่งในคลิปนั่นแหละครับ อันนี้ผมไม่ได้คุยนะพี่น้องเด้ออย่าว่าผมเด้อผมก็มีอีหลีครับมีบ่ออีหลี ก็ส่วนตรงนี้เนาะพี่น้องเนาะ ที่ว่าปลาคอเบิดเมื่อกี้นี่สองตัวเนี่ยมันขึ้นมาเมื่อกี้มองนี่ ผมก็ บอกมื้อนี้จะบ่กั้นครับ แต่คายผมมีอยู่แต่ว่าจะบ่กั้นครับเดี๋ยวมื้ออื่นเช้ายังจะมากั้นครับ มื้อนี้มันก็ดึกแล้วจะบ่กั้นครับ กันจะออกก็ออกไปบ่เป็นหยัง ก็ธรรมดาแหละห้ามบ่ได้ครับพูดฟาดเหลี่ยม ฟ้าเหลี่ยมแฮงพี่น้อง โอเคครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้สำหรับพี่น้องเด้อ มาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งปลาบืนพี่น้องยามฝนตกทั้งกบ เบิ่งให้ดีพี่น้องเด้ออาจจะมีโชคพี่น้องมีเลขความเด้อผมบ่บอกดอกเลขอีหยังแต่ว่าให้เบิ่งเอาเองเด้อพี่น้องเด้อ ขอให้พี่น้องนะครับผมสวัสดีครับ